ค่ะ เริ่มขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ อาจารย์สำหรับการประชุมสองสภาของจีนประจำปีนี้เนี่ย สื่อต่างประเทศบอกว่านี่ไม่ได้สำคัญแค่กับจีนนะ แต่ว่าสำคัญกับอนาคตของโลกด้วย เวทีนี้ก็ดึงดูดความสนใจของผู้นำประเทศต่างๆค่ะคุณผู้ฟัง ทีนี้สามวันที่ผ่านมาค่ะอาจารย์ถอดบรรยากาศกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสองสภาที่มีการประชุมคู่ขนานกันยังไงได้บ้างคะเชิญค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับคุณอุมาพรว่าแค่สามวันนี้มีเรื่องให้พาดหัวข่าวได้ทุกวัน นะครับ
ค่ะ
ก็ก็วันอาทิตย์นะครับก็พาดหัวข่าวก็เป็นคำแถลงของนายกหลี่เค่อเฉียง ซึ่งได้ตั้งเป้าหมายการเติบโตของ จี ดี พี จีนที่ร้อยละห้านะครับ หลังจากนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นสองวันที่ผ่านมานะครับ เราบอกว่าพาดหัวก็จะเป็นความ ดุดัน ความร้อนแรงของทั้งตัวสีจิ้นผิงแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ฉินกังนะครับ ที่ทั้งสองคนเนี่ยแถลง เอ่อเรียกว่า ค่อนข้างค่อนข้างไปในทางแข็งกร้าวนะครับต่อสหรัฐอเมริกา สีจิ้นผิงเนี่ยพูดถึงสหรัฐนะครับในการพบปะ กับสภาที่ปรึกษาการเมืองนะครับ แล้วก็มันเป็นครั้งแรกครับคุณอุมาพรเพราะว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ ที่สีจิ้นผิงระบุว่าสหรัฐเนี่ยคือ ต้นตอของปัญหา ต่างๆของจีนในปัจจุบันในความหมายว่าสหรัฐนั้นมีจุดประสงค์ที่ต้องการปิดล้อมจีนนะครับ ที่ที่ผมบอกว่าไม่เคย พูดอย่างนี้มาก่อนเนี่ยก็คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะพูดว่าเป็นภัยคุกคามจากภายนอก เป็นกระแสผันผวนนะครับของโลกนะครับแต่ไม่เคยระบุชื่อประเทศ นะครับก็ก็ไว้หน้าแล้วก็ยังคงยังมองนะครับว่ามันมีความหวังที่จะกลับไปดีกันกลับไปรักษาเสถียรภาพของความสัมพันธ์ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พูดออกมาเลยนะครับว่าสหรัฐนะครับ แล้วก็พูดในเชิงที่ค่อนข้างที่จะดุดันมากนะครับ เช่นเดียวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ฉินกัง ซึ่งแต่เดิมคนก็มองว่าเขาน่าที่จะอ่อนโอน แล้วก็เป็นมิตรนะครับ มากกว่าในสมัยของหวังอี้รัฐมนตรีคนที่แล้วแต่ที่ไหนได้นะครับคำแถลงของเขาก็ดุดันไม่แพ้กันนะครับก็พูดชัดเจนนะครับว่าถ้าสหรัฐยังทำอย่างนี้ต่อไป ก็จะเกิดหายนะขึ้นนะครับก็ก็อันนี้ก็สามวันนี้ก็เรียกว่ามีเรื่องให้เรา จับตาได้ทุกวันแล้วครับ
ค่ะ อาจารย์คะ งั้นขออนุญาตเอาเรื่องของความขัดแย้งกับสหรัฐกันก่อนนะคะ คือดุเดือดมากนะคะ มีทั้งเรื่องของการตำหนิ เรื่องของไต้หวัน เรื่องของบอลลูน การละเมิดล้ำเส้น ถือว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แข็งกร้าวที่สุดคนหนึ่งของกระทรวงต่างประเทศที่เคยมีมาเลยนะคะ ก็เลยทำให้มองไม่ค่อยออกค่ะอาจารย์ว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยจะจะดีกันยังไงหรือว่านี่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการทูตค่ะอาจารย์
คือผมคิดว่า ตั้งแต่เรื่องบอลลูนเนี่ยมันกระทบความสัมพันธ์มากนะครับ จริงๆเนี่ยตอนก่อนเรื่องบอลลูนเนี่ยมันมีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์มันเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทาง นะครับตั้งแต่ที่ไบเดนก็พบกับสีจิ้นผิงนะครับที่บาหลีถัดมาก็นัดแล้วนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคน จะไปเยือนจีนแล้วก็พบกับสีจิ้นผิงแต่ว่ามันดันเกิด ข้อพิพาทเรื่องบอลลูนมียิงบอลลูนจีนแล้วก็ต่อมาสหรัฐก็กล่าวหาจีนนะครับว่าจีนจะส่งอาวุธให้กับรัสเซียนะครับสหรัฐจะคว่ำบาตรจีนนะถ้าจีนทำแบบนั้นนะครับอ่าก็ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวมาจนถึงปัจจุบันนะครับ คุณอุมาพรและท่านผู้ฟัง อาจจะเคยได้ยินคำว่านักการทูตหมาป่า นะครับ
อ่า
อ่าซึ่งก็หมายถึงว่านักการทูตจีนเนี่ยนะครับโอ้โหดุดันไม่แพ้หมาป่าเลยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสู้กับตะวันตกนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ย คนมักจะคิดว่าฉินกังเนี่ยไม่ใช่นักการทูตหมาป่านะ คุณอุมาพรเพราะว่าเขาดูเป็นมิตรเขาดู นิ่มนวลนะครับในในก่อนหน้านี้นะครับโอ้โหแต่ว่าอย่างที่คุณอุมาพรบอกเลยเมื่อวานที่แถลงเนี่ย โอ้โหเราบอกรัศมีของนักการทูตหมาป่านี่มาเต็มร่างเลยนะครับ เอ่อแล้วก็เผอิญมันมีคำถามคำถามนี้พอดีเลยนะครับ เอ่อก็คือผู้สื่อข่าวยกมือถามว่าฝรั่งเนี่ยบอกว่าพวกเราเป็นนักการทูตหมาป่าเนี่ย เอ่อท่านคิดยังไงนะครับเอ่อฉินกังเนี่ยตอบว่าไงครับ ฉินกังตอบโดยอ้างนะครับคำพูดของขงจื่อนะครับ เอ่อขงจื้อเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะครับขงจื้อเนี่ยเคยบอกนะครับมีคนเคยลูกศิษย์ถามขงจื้อ เอ่อบอกบอกว่า เอ่อถ้าเกิดว่าคนเขาเอ่อทำไม่ดีกับเราเนี่ยนะครับเราจะต้อง ทำยังไงนะครับเอ่อคนก็คิดว่าขงจื้อน่าจะพูดเหมือนกับปราชญ์ทั่วไปนะครับว่าคนทำไม่ดีกับเราเราต้องทำทำดีกับเขาอะนะครับยังไงก็ตาม นะครับแต่ว่าขงจื้อไม่ได้ตอบอย่างนั้นนะขงจื้อบอกบอกว่าอ้าวถ้าเราทำดีกับเขาเนี่ยแล้วเวลาคนทำดีกับเราแล้วเราจะทำยังไงกับเขาอะนะครับ
ค่ะ
อ่าขงจื้อบอกว่าถ้าคนทำไม่ดีกับเราเนี่ยเราต้องใช้ความตรงไปตรงมานะครับในการจัดการนะครับ ความหมายถ้าแปลภาษาจีนเนี่ยก็คือหมายความว่า จีนเนี่ยที่แข็งกร้าวก็เพราะว่าสหรัฐเนี่ยแข็งกร้าวกับจีน จีนที่ดุดันก็เพราะว่าสหรัฐดุดันกับจีน ถ้าสหรัฐต้องการให้ความสัมพันธ์กับจีนกลับมาดีขึ้นสหรัฐก็จะต้องแสดงความจริงใจแล้วก็แก้ไขในส่วนของสหรัฐ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐยังดุดันยังแข็งกร้าวยังจัดการจีนซัดกันทุกวันแบบนี้จะให้จีนมีท่าทีที่โอนอ่อนนะครับผ่อนลงไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือคือความหมายของจีนแล้วก็ฉินกังก็จบ เอ่อเรื่องเล่านี้นะครับด้วยการบอกว่าดังนั้นเนี่ยเราไม่ใช่นักการทูตหมาป่า แต่ว่าเราเนี่ย เต้นระบำไปกับหมาป่าต่างหากนะครับคือเขาบอกว่าหมาป่าจริงๆเนี่ยก็คือ ตะวันตกแล้วก็ สหรัฐนะครับที่พยายามที่จะปิดล้อมจีน นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับก็แสดงให้เห็นนะครับคุณอุมาพรว่า มันเป็นจุดที่ความสัมพันธ์ที่มันตกต่ำที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่เคยเห็นนะสีจิ้นผิงจะระบุชื่อสหรัฐ
อืม
แล้วเราก็ยังไม่เคยเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเนี่ยก็จะตรงไปตรงมาแล้วก็แข็งกร้าว แบบนี้นะครับ ก็ก็ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า อันนี้ก็เป็นเป็นสัญญาณที่จะต้องจับตานะครับว่า ตอนนี้ตั้งแต่เรื่องบอลลูนมาเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้ปกตินะครับ
ค่ะ น่าสนใจค่ะคุณผู้ฟังสายแข็งของจีนนะคะกับบทบาทเรื่องของการฟื้นความสัมพันธ์เนี่ยดูท่าว่าจะจะรอดหรือว่าจะรุ่งเนี่ยก็คงจะต้องติดตามกันยาวๆนะคะอาจารย์คะทีนี้กลับไปที่การประชุมสองสภานะคะจุดจุดที่น่าสนใจเนี่ย หน้าม่านสำคัญจะอยู่ตรงไหนคะอาจารย์ถ้าถ้าเวทีทั่วไปเนี่ยก็คือเปิดกับปิดนะคะแต่ของจีนเนี่ยยังยังมีไฮไลท์ตรงไหนที่ชวนติดตามอีกบ้างคะ
คือจริงๆมันน่าสนใจเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้เรานึกว่าไฮไลท์นี่ผ่านไปหมดแล้วนะครับเพราะเราคิดว่าไฮไลท์ไปอยู่ที่นายกหลี่เค่อเฉียงไฮไลท์ไปอยู่ที่ว่าสีจิ้นผิงจะพูดอะไรนะครับไฮไลท์อยู่ที่รัฐมนตรีต่างประเทศจีน แล้วก็บางคนคิดว่าเดี๋ยวไฮไลท์จะอยู่ที่เนี่ยเลือกนายกคนใหม่อะไรแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ไฮไลท์อ่ะเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ
อ่า
ว่านายกคนใหม่จะชื่อหลี่เฉียงทีมเศรษฐกิจชุดใหม่จะนำโดยเหอลี่เฟิงคือพวกเนี้ยทุกคนคาดหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับคุณอุมาพรและท่านผู้ฟังครับไฮไลท์เนี่ยซึ่งเดี๋ยวจะจะผมว่าจะเป็นข่าวอีกไม่กี่วันเนี่ย มันกลับเป็นเรื่องของการปฏิรูปยกเครื่องระบบราชการจีน
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยนะครับจนกว่าจะออกมาเนี่ยคนยังไม่รู้ว่าตกลงมันจะใหญ่โตแค่ไหนมันจะเปลี่ยนแปลงเยอะแค่ไหนนะครับเอ่อซึ่งตอนนี้เนี่ยข่าวที่ออกมาเบื้องต้นนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากครับคุณอุมาพร นะครับก็ก็คือเขาบอกว่าเป็นการโละระบบ
อืม
ราชการจีนครั้งใหญ่ในรอบสิบกว่าปีนะครับ เอ่อโดยที่เป็นการยุบรวมกระทรวงทบวงกรมจัดแผนกกระทรวงทบวงกรมใหม่ นะครับ หลักๆเนี่ยเขาบอกว่าโฟกัสที่สามเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับการกำกับดูแลภาคการเงินเนี่ยจะจัดระบบใหม่หมดเลยนะครับ เรื่องที่สอง ก็คือกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็จะจัด ใหม่หมดนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงภายใน คุณอุมาพรท่านผู้ฟังคงจำได้นะมันมีเรื่องประท้วงกันเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะจัดระบบระเบียบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่สามเรื่องนะครับเขาจะมีการจัดปฏิรูปกระทรวงทบวงกรม
ค่ะ
จัด โครงสร้างนะครับการบริหารใหม่นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยคาดหมายกันนะครับว่าจุดประสงค์ของการจัดเนี่ยเพื่อให้มันเป็นการรวมศูนย์อำนาจมากขึ้น นะครับแล้วก็เพื่อที่จะทำให้สามารถที่จะจัดการ ประสานในทางนโยบายระหว่างกันเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ตอนนี้จีนถูกกดดันจากทางสหรัฐและตะวันตกมากครับ
ค่ะ อันนี้ว่าจะถือเป็นจีนยุคใหม่เลยนะคะ อาจารย์ที่ดูเหมือนว่าเขาจะวางรากฐานสำหรับยุทธศาสตร์ในระยะข้างหน้า น่าสนใจยังไงบ้างคะอาจารย์
คือที่น่าสนใจเนี่ย คือมันกลับทิศทางจากจีนยุคก่อนนะครับคุณอุมาพร คือจีนยุคก่อนเนี่ยตอนเติ้งเสี่ยวผิงเปิดประเทศเนี่ย มันเป็นทิศทางของการกระจายอำนาจ
อืม
มันเป็นทิศทางของการปล่อยอำนาจนะครับให้ให้ท้องถิ่นนะครับให้แต่ละคนไปทำตามใจ นะครับแต่ว่าของสีจิ้นผิงเนี่ย มันเป็นทิศทางของการ รวบอำนาจรวมศูนย์อำนาจยึดอำนาจกลับมาส่วนกลางยึดอำนาจกลับมาที่พรรค นะครับอันเนี้ยเป็นเป็นเทรนด์ใหม่ ทีนี้เอ่อเราเราคุยกันก่อนว่าสีจิ้นผิงเขาก็ให้เหตุผลนะครับว่าตอนนี้ความท้าทายไม่เหมือนเดิม นะครับในอดีตความท้าทายก็คือเราจะต้องเนี่ยปล่อยให้มันมี ความกระตือรือร้นในทุกระดับใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ความท้าทายมันเป็นเรื่องว่าเรากำลังถูกศัตรูเราเนี่ยปิดล้อม เรากำลังถูกศัตรูเราจัดการนะครับเราจะต้องทลายวงล้อม นะครับต้องอาศัยเนี่ยการรวมพลังความสามัคคีความเด็ดขาด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าแบบว่า เรื่องนี้มีอยู่สิบกระทรวงต่างคนต่างทำ ไม่ประสานกันพูดกันคนละทิศละทางไม่ได้นะครับก็ต้องเรียกว่าเนี่ยจัดหน่วยให้มันเหลือน้อยนะครับ รวบศูนย์ให้มัน คุมให้ได้หมดแล้วก็ให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ที่เขาคุยกันมากเนี่ยก็คือภาควิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับว่าตอนนี้จะต้องเป็นยุคที่จีนต้องใช้ยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมนำโดยรัฐเนี่ยแบบรวมศูนย์ที่จะทลาย กำแพงนะครับของเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้นะครับ เอ่อก็ก็อันนี้เนี่ยก็ก็เป็นส่วนที่เราจะเห็นอย่างที่ผมเรียนนะครับสามเรื่องนะครับคือเรื่องของภาคการเงินเอ่อก็วันผมเห็นว่าข่าวเริ่มออกมาแล้วนะครับคุณอุมาพรว่าเขาจะจัดเรื่องของไอ้การ regulate เรื่องข้อมูลเอ่อเรื่องประกันภัยเอ่อเรื่องตลาดหุ้นอะไรเนี่ยคือจัดกระทรวงทบวงกรมด้านนี้ใหม่ นะครับเอ่อถัดมาก็อย่างที่เรียนนะครับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือความมั่นคงภายในเพราะว่าตอนนี้เมื่อเศรษฐกิจจีนประสบปัญหาความท้าทายเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะกังวลเหมือนกันเอ่อเรื่องของความสงบความมั่นคงแล้วก็เสถียรภาพภายในประเทศนะครับ
ค่ะถือว่าเป็นการปฏิรูประบบราชการที่เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีรายละเอียดออกมาและเดี๋ยวเราคงจะได้ถูกถกกันต่อนะคะทีนี้ในทางการเมืองเนี่ยก็การประชุมที่เกิดขึ้นก็มีทั้งการถ่ายเลือดการส่งไม้ต่อไม้ต่อในหลายตำแหน่งนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางของเศรษฐกิจอยากฟังค่ะอาจารย์อาจารย์ถอดรหัสถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของจีนกับเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เนี่ยตัวเลขนี้น้อยหรือมากอย่างไรแล้วก็ประเมินความเป็นไปได้นะคะทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายตัวบุคคลแล้วก็ภาพรวมของประเทศจีนในห้วงปีนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับคือคือคำแถลงผลงานประจำปีนะครับเอ่อเป็นของนายกที่กำลังจะพ้นตำแหน่งก็คือท่านนายกหลี่เค่อเฉียง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจครับคุณอุมาพรในคำแถลงเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย เอ่อมันไม่มีเรื่องที่ให้คนไฮไลท์ได้มากเพราะว่าท่านพูดถึงผลงานห้าปีที่ผ่านมา มากกว่าจะพูดถึงว่าปีนี้จะทำอะไร ซึ่ง
อืม
ตรงกันข้ามนะครับกับคำแถลงปีก่อนๆที่เอ่อส่วนใหญ่ของรายงานเนี่ยจะพูดว่าปีนี้จะทำอะไร นะครับเอ่อส่วนน้อยอ่ะที่จะพูดถึงเอ่อปีก่อนๆแต่อันนี้ปีนี้กลับกลับตาลปัตรนะพูดพูดคือสรุปผลงานตัวเองห้าปีแล้วก็พูดสั้นมากนะเรื่องว่าปีนี้เอ่อจะเป็นยังไงนะครับ
แต่จริงๆอยู่มาสิบปีแล้วถูกไหมคะอาจารย์สำหรับคน
เอ่อ อยู่มาสิบปีถูกต้องใช่ครับ
อ่า
แต่ว่ามันมันสะท้อนนะครับว่าเขาเนี่ยก็คงจะเตรียมที่จะปล่อยอำนาจให้กับนายกคนใหม่ชื่อหลี่เฉียงนะครับ แล้วก็ทิศทางก็คงให้นายกคนใหม่เนี่ยได้ได้มีโอกาสที่จะตัดสินใจจะดำเนินการแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพูดออกมานะครับเพราะอันนี้ก็คงคุยกันแล้วล่ะนะครับว่าปรึกษาหารือกันแล้วว่าเออยังไงก็ตามเนี่ยต้องประกาศนะเป้าหมายว่าเราจะเติบโตปีนี้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นพาดหัวข่าวทุกที่นะครับว่าจีนประกาศว่าจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อซึ่งก็ต้องเรียนคุณอุมาพรและท่านผู้ฟังนะครับว่าเป็นตัวเลขที่เอ่อตรงกับความคาดหมายของตลาด นะครับแล้วโดยทั่วไปนักวิเคราะห์ก็มองว่าน่าจะสามารถทำได้โดยไม่ยาก นะครับ เอ่อก็คือไม่ใช่ตัวเลขที่จีนตั้งไว้ฝันหวาน หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนต้องมาเดากันว่าเอ๊ะทำได้ทำไม่ได้จะต้องกระตุ้นแค่ไหนต้องยังไง แล้วก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ต่ำเตี้ยเพลียดินนะครับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าโอ๊ยเศรษฐกิจยังไม่ฟื้น เอ่อ สงสัยปัญหาจะหนักกว่าที่เราคิดก็ไม่ใช่ก็เป็นตัวเลขกลางๆนะครับ ออกมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลจีนยังระมัดระวังอยู่พอสมควร นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบครับคุณอุมาพร เอ่อ มันจะคล้ายๆ เอ่อ กลับไปนะครับ เอ่อ คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอุมาพรจำได้เนี่ย จีนตั้งเป้าหมายนะครับ จะโต เอ่อ ร้อยละหก แต่ตอนนั้นตลาดคาดว่าจีนโตได้ร้อยละแปดนะครับ จีนตั้งต่ำกว่าที่ตลาดคาด พอปีต่อมาเนี่ย ตลาดคาดว่าเอ๊ะจีนน่าจะโตได้ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่จีนนี่ตั้งร้อยละ ห้าจุดห้า นะครับ
อืม
อ่า แต่ว่าโตจริงได้แค่สามนะครับ เอ่อ ปีนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ ค่อนข้างสอดคล้องกับที่ตลาดคาดนะครับ ห้า เอ่อ ประมาณ ห้า นะครับ เอ่อ แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบ สาม ปีที่เมื่อกี้ผมฉายให้เห็นนะ เราก็จะเห็นนะครับว่า เอ๊ะ ปีที่จีนค่อนข้างมั่นใจเนี่ย เขาจะตั้งเป้าต่ำไปก่อนนะ เอ่อ จีนนี่แปลกนะครับ แต่ปีที่สถานการณ์ไม่ดีเขาไม่ ไม่มั่นใจเนี่ย เขาจะตั้งเป้าสูง เพื่อ เพื่อคล้ายๆกระตุ้นบรรยากาศนะครับ เรียกความมั่นใจนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ห้า เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ว่ารัฐบาลจีนเนี่ย เอ่อ น่าจะมีความมั่นใจระดับหนึ่งเกี่ยวกับบรรยากาศเศรษฐกิจที่จะฟื้นในปีนี้นะครับ
อืม อันนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นการแถลงของนายกคนเก่าใช่ไหมคะอาจารย์ คนใหม่มีโอกาสที่จะมีการออกมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนให้กลับมาคึกคักด้วยไหมคะอาจารย์
เอ่อ ผม ผมเข้าใจว่านะครับคุณอุมาพร แต่ต้องรอติดตาม ก็คือนายกคนใหม่จะต้องจัดแถลงข่าว นะครับ ก็คือภายหลังจากที่ว่าเลือกกันเรียบร้อยอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายเนี่ยอาจจะได้เห็น เอ่อ การแถลงข่าวครั้งแรกของนายกคนใหม่นะครับ เอ่อ แต่อันนี้ อันนี้ต้องรอดูว่า ว่าจะเป็นออกมาในลักษณะไหนนะครับ เอ่อ แต่ว่าตัวที่ ที่เป็นคำแถลงที่เป็น เอ่อ ประจำปีเนี่ย อันนี้ยังเป็นนายกคนเก่าแถลงอยู่นะครับเอ่อ เพราะว่าเขายังดำรงตำแหน่งนายกอยู่ แล้วมันแถลงตอนเปิดประชุมนะครับ แถวเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะมีเลือก นะครับ ตำแหน่งต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวพอเลือกเสร็จเนี่ย เราคงเห็นนะครับ ว่านายกคนใหม่ก็คงต้องออกมาเรียกความเชื่อมั่นในตามแบบฉบับของเขานะครับ
อืมแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเห็นว่ามีรายละเอียดบางส่วนออกมาเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ในเรื่องของแผนการอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนให้มันกลับมาคึกคักเนี่ยจะจะมาจากส่วนไหนบ้างคะอาจารย์แล้วก็นโยบายเศรษฐกิจระยะยาวที่ อาจจะได้เห็นปรากฏออกมาด้วยไหมรวมไปถึงแผนลึกทางเศรษฐกิจที่เราคุยกันบ่อยๆนะคะวิกฤตอสังหาเนี่ยแนวทางการแก้ไขมีความคืบหน้าไหมคะ
ครับผมผมคิดว่าเอ่อถ้าเราดูจากคำพูดของสีจิ้นผิงนะครับที่ไปคุยกับสภาที่ปรึกษาเนี่ย เอ่อนอกจากเรื่องที่ดุดันมากกับอเมริกาที่นี้ทุกคนสังเกตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่สีจิ้นผิงย้ำเน้นมากเลยคุณอุมาพร ก็คือการให้ความสำคัญกับภาคเอกชน นะครับคือพูดเยอะมากนะครับบอกว่าภาคเอกชนสำคัญที่สุดเราจะต้องให้ความสำคัญกับภาคเอกชนเป็นอันดับแรก นะครับเอ่อซึ่งซึ่งมันก็สะท้อนทิศทางว่าเขาต้องการจะฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เอ่อก็เอ่อผมคิดว่าต้องต้องรอนะครับทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ด้วยนะครับ เอ่อที่จะเข้ารับตำแหน่งแล้วคงจะเห็นนะครับว่าตัวมาตรการต่างๆที่ออกมา เอ่อมันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับคือคือตอนนี้เนี่ยคนยังไม่แน่ใจคุณอุมาพรครับ ว่ามันจะออกมาโอ้โหแบบอัดฉีดเต็มที่หรือว่ามันจะออกมาแบบระมัดระวัง นะครับคือคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าตัวเลขไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมันดีกว่าที่ทุกคนคาด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะจำเป็นต้องกระตุ้นอะไรแรงนะครับอ่าเอ่ออันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจับตาเหมือนกันว่าไอ้การกระตุ้นของรัฐบาลเนี่ยซึ่งทุกคนก็คาดหมายอยู่แล้วล่ะว่ามันต้องเป็นหลังจากทีมใหม่รับตำแหน่งเนี่ยมันจะออกมาเอ่อแบบ แบบไม่ได้แรงมากนะครับหรือมันจะออกมาโอ้โหแรงเลยว่าเราต้องการฟื้น นะครับหักเป็นเนี่ยรูปตัว เจ ที่เราเคยคุยกันนะครับเอ่ออันเนี้ยอันเนี้ยผมว่าเราก็จะเห็นจากเอ่อภายหลังการประชุมด้วยนะครับ
อืมแต่ว่าจุดที่น่ากังวลของเศรษฐกิจจีนตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการลงทุนของต่างชาตินะคะอาจารย์คือมีข่าวปรากฏออกมาว่ามันลดลงมากที่สุดในรอบ สิบแปด ปี ก็มาจากปัญหาเรื่องของความตึงเครียดของสหรัฐกับจีนนี่แหละ มีปัญหาเรื่องของการกีดกันทางเทคโนโลยีด้วย นี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าคะอาจารย์ที่จีนอาจจะต้องเร่งฟื้นความสามารถความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐในประเด็นนี้เนี่ยแต่ว่าจากที่มันน่าจะคลี่คลายก็ดูเหมือนว่าจะไฟลุกเพิ่มเติมนะคะจากการประชุมสองสภาแล้วก็การแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน
ถูกต้องครับก็ก็ผมคิดว่าเขาอยากจะฟื้นความสัมพันธ์ แต่ว่ามันมันไม่ดีกันนะ แล้วทางฝ่ายโน้นก็ดุดันเหลือเกิน นะครับนี่นี่เดี๋ยวสหรัฐก็จะออกกฎเกณฑ์เรื่องเอ่อเทคโนโลยีอีกนะคุณอุมาพรครับเรื่องเซมิคอนดักเตอร์นี่ก็ยังไม่จบนะนี่ก็มีข่าวว่าจะมีกฎเกณฑ์ใหม่มาจัดการจีนอีกนะครับคือคือผมคิดว่าในมุมจีนเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบเนี้ยนะครับว่าเออเราก็อยากจะดีด้วยนะอยากจะให้มันหยุดหยุดหยุด เอ่อพักกันหน่อยนะครับแต่ว่าทางโน้นเขาก็มีแต่ <laughs> มีแต่เอ่อเดินหน้านะครับที่จะจัดการทุบจีนเนี่ยนะครับคือมันเป็นบรรยากาศแบบนั้นแต่ว่าถามว่านัยยะ คืออะไรนะครับคุณอุมาพรนัยยะก็คือจีนจะหันมาประเทศกำลังพัฒนามากขึ้น
อืม
เพราะไม่มีทางเลือกใช่ไหมฮะเพราะว่าจีนจะจะไปติดต่อค้าขาย ลงทุนกันกับตะวันตกเนี่ยก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวงความไม่ไว้วางใจนะครับเราก็เลยจะเห็นว่าจีนเนี่ยจะมาบุกเนี่ยอาเซียนบุกตะวันออกกลางบุกลาตินอเมริกาแอฟริกาเอเชียกลางเนี่ยภูมิภาคเหล่านี้มากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่เราคุยกันนะครับคุณอุมาพรปีนี้ จะเป็นปีที่สำคัญสำหรับ Belt and Road นะครับเส้นทางสายไหมใหม่ของจีน ผมผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นธีมใหม่ของการต่างประเทศจีนด้วยนะครับ
ค่ะ หลายประเด็นเลยค่ะ คุณผู้ฟังวันนี้นะคะสำหรับ China Update ทั้งภารกิจในเชิงของเศรษฐกิจนะคะ ภารกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สิ่งที่จีนกำลังปฏิรูปตัวเอง ทั้งหมดนี้คงจะต้องจับตามองนะคะ ว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกยุคหลังโควิด ให้กับจีนยุคหลังการเปิดประเทศอย่างไรบ้างนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของจีนด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เราเกาะติดกันทุกสัปดาห์นะคะ ทุกวันพุธในช่วงของ China Update กับดรอาร์มตั้งนิรันดร์ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ